ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ จะมีบางคนที่เข้ามาพูดแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับมาตรฐานของโลกใบนี้ ที่เรายึดมาตลอดก็คือ prioritize to make someone life better ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะ ก็อยากทำให้ งานที่เราทำหรือแบบทุกๆอย่างที่เราทำอยู่นั้นอะมันดีต่อใครบางคนทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อปุณณภา ยศวริศนะคะ ชื่อเล่นว่าโรสค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในมูลนิธิแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้มาคริสตจักรกิจการของพระคริสต์สุขุมวิทค่ะ ค่ะ ก็ขอเล่าย้อนไปนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในท้องคุณแม่นะคะ จริงๆแล้วครอบครัวของโรสค่ะ ก็เป็นครอบครัวคริสเตียนนะคะ ซึ่งตั้งแต่ที่โรสอยู่ในท้องคุณป้าเองก็ได้มีโอกาสมาอธิษฐานเผื่อโรสค่ะ ว่าขอพระเจ้าทรงให้มีแผนการที่ดีสำหรับโรส แล้วก็ปกป้องโรสตลอดที่อยู่ในท้องคุณแม่ แล้วก็ได้เกิดออกมานะคะโรสก็ได้มาคริสตจักรตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก็ถือว่าได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าตอนช่วงประมาณอายุสองขวบอะค่ะ คุณพ่อก็ได้เสียชีวิตไป ทำให้โรสเองก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่ถือว่าก็มีความรักให้กับโรส แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าเองก็เป็นเหมือนคุณพ่ออีกคนหนึ่งที่คอยดูแลโรสมาตั้งแต่แบบโรสอยู่ในท้องจนกระทั่งเกิดมาเป็นเด็กๆซึ่งโรสเองก็ได้มีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้าในหลายๆครั้งนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆเองอธิษฐานกับพระเจ้าเรื่องเรียนเป็นส่วนใหญ่นะคะ ว่าขอพระเจ้าทรงดูแลเรื่องเรียน แล้วก็เรื่องของแบบเกรดต่างๆ ให้พระเจ้าอวยพรให้เรามีสติปัญญา แต่ว่าก็ยังอาจจะยังไม่ได้ลงลึกกับพระเจ้าในเชิงของความสัมพันธ์กับพระเจ้าจริงๆ จนกระทั่งมาประมาณอายุ สิบสามสิบสี่ อะค่ะโรสก็ได้ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าด้วยตัวเองครั้งแรก ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันก็พิเศษที่เราได้แม้ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวคริสเตียนนะคะ เราได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามาตั้งแต่เด็ก แต่ช่วงนั้นเองเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่โรสอยากจะทำด้วยตัวของโรสเอง แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับเชื่อแล้วก็รับบัพติศมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงประมาณ สิบสามสิบสี่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาในช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็อธิษฐานกับพระเจ้าเรื่องเรียน แต่ว่ามันก็มีช่วงที่โรสก็รู้สึกว่าใช้ความสามารถของตัวเองหรือแบบพึ่งพาตนเอง จะมีช่วงที่โรสอยู่มหกอะค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่กำลังตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรเข้ามหาวิทยาลัยไหน ซึ่งตอนนั้นนะคะก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบช่วยลดภาระคุณแม่ลง ก็เลยแบบสอบแล้วก็ได้ทุนเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งแบบในสาขา International Business ซึ่งตอนนั้นเองเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบดีสำหรับเรา เราได้เรียน แล้วก็คุณแม่เองก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงมหาวิทยาลัยไป แต่ว่าพอได้เข้ามาเรียนในคณะนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่โรสอยากจะเป็นหรืออยากจะทำในอนาคตจริงๆ ก็เลยได้กลับมาหาพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าอะไรคือแบบน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็ขอให้พระเจ้าทรงนำ เพราะว่าโรสก็ได้ยื่นคะแนน admission อีกรอบหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ เพราะว่าโรสสอบคะแนน แกด แพท ตั้งแต่ช่วงม หก ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ มันเป็นคะแนนรอบเดียวที่โรสมีอยู่ แล้วโรสก็ได้เอาคะแนนอันนั้นมายื่นในอีกปีหนึ่ง แล้วก็พระเจ้าก็ได้ทำให้โรสอะค่ะได้ติดในอันดับหนึ่งที่โรสได้เลือกไปก็คือคณะรัฐศาสตร์จุฬา ซึ่งตรงนั้นนะคะก็ทำให้โรสได้เข้ามาเรียนที่คณะนี้ ซึ่งโรสก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่า ในคณะนี้เองทำให้โรสแบบได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ ได้เจอกับเพื่อนๆที่ดี แล้วก็ทำให้โรสเองก็ได้มีประสบการณ์อีกหลายๆอย่างในมหาวิทยาลัย อย่างเช่นแบบการที่ได้ไปฝึกงานเงี้ยค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานในสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนั้นก็ได้เรียนรู้ว่าโอเค แม้ว่าแบบหลายๆคนอาจจะแบบมีอายุมากแล้ว แต่เขาก็ยังมีคุณค่า แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้ค่ะ แล้วก็ตลอดเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาในมหาวิทยาลัยก็ เป็นช่วงที่ต้องพึ่งพาพระเจ้าค่อนข้างเยอะในการเรียนค่ะ เพราะว่าการเรียนเองก็มีความยากมากขึ้น แล้วก็ในทุกๆวิชาที่มันอาจจะยากตั้งแต่เริ่มคลาส อาจารย์อาจจะบอกว่ามันยากมากเลยนะวิชานี้ โรสก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าตั้งแต่ตรงนั้นเลยว่าขอพระเจ้าทรงให้สติปัญญากับโรส ขอให้แบบวิชานี้โรสจะได้ เอ นะ แล้วก็แม้ว่าแบบเพื่อนๆรอบข้างก็คือแบบเป็นคนเก่งกันทุกคน แล้วโรสก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อจำกัด แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ได้เรียนมาก็ โรสสามารถจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งที่คณะนี้ได้ แล้วก็ แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ท้าทายหลังจากนั้นค่ะ โรสไม่แน่ใจว่าสิ่งที่โรสอยากจะทำงานต่อควรจะเป็นสายไหน หรือว่าจะเริ่มงานแรกยังไงดี ซึ่งตอนนั้นเองอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะพึ่งพาตนเองมากกว่าที่จะอธิษฐานถามพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมงานแบบไหนให้กับโรส ทำให้ตอนแรกค่ะโรสก็ได้ไปเริ่มงานในสายที่เป็นในเชิงของ business ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นบริษัทที่ดีค่ะ แล้วโรสก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่ว่ารู้สึกว่าในสิ่งที่ทำอะค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่อยากจะเป็น อยากจะทำ หรือแบบอยากจะเรียนต่อไปในอนาคต ก็เลยได้กลับมาหาพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าเรื่องของการทำงาน แล้วก็ได้มีโอกาสใช้เวลาใน Life Group ร่วมกับน้องๆค่ะ แล้วก็เพื่อนๆ ก็ได้มีโอกาสได้อธิษฐาน แล้วก็มีพี่เลี้ยง ซึ่งก็คือพี่โอชินนะคะ คอยอธิษฐานเผื่อเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงาน ซึ่งตอนนั้นนะคะโรสก็ อธิษฐานให้พระเจ้าทรงนำว่างานไหนที่จะตอบโจทย์กับสิ่งที่โรสอยากจะทำ แล้วก็สามารถที่จะใช้เวลากับพระเจ้าได้ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ที่จะแบบไม่เหนื่อยเกินไป แล้วก็ยังมีเวลาที่จะรับใช้พระเจ้าอยู่ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็เป็นช่วงที่โรสก็ได้ offer มาประมาณ สาม งาน แต่พระเจ้าก็ได้ให้ไปเจอข้อความหนึ่งว่าแบบให้ choose what's good for your soul not your ego ก็คือเหมือนกับว่าเลือกในสิ่งที่มันจะดีต่อจิตวิญญาณของเรา ไม่ใช่เลือกที่ดีต่อแค่แบบภายนอกของเราเฉยๆ ตอนนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่โรสเองก็ได้เลือกมาทำงานที่มูลนิธิแห่งนี้ที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ทำงานที่เดินไม่ไกลจากที่โบสถ์เลยค่ะ ก็คือเดินจากออฟฟิศมาโบสถ์เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเอง ทำให้ช่วงระหว่างสัปดาห์ค่ะโรสก็สามารถที่จะมาใช้เวลากับพี่ๆน้องๆที่โบสถ์ได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบรับใช้พระเจ้าได้ด้วย โรสก็ขอบคุณพระเจ้าที่งานนี้ค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ทำให้โรสได้เป็นพระพรกับคนอื่นๆ ทั้งในเชิงของการทำงานแบบโรสได้ทำงานกับกลุ่มของผู้หญิง ทั้งกลุ่มที่แบบอาจจะเป็นผู้ต้องขังหญิง หรือกลุ่มที่แบบเป็นผู้หญิงในชุมชนต่างๆ หรือแม้แต่แบบกลุ่มที่เป็น migrant worker หรือว่าแรงงานข้ามชาติอะค่ะ ก็การที่มาทำงานในจุดนี้ก็ทำให้เราได้แบบได้มีใช้ชีวิตอย่างมีประโยชน์ แล้วก็สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานปัจจุบันในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ คือมันก็จะมีจุดที่อาจจะมีบางคนที่เข้ามาพูด แล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับมาตรฐานของโลกใบนี้ สมมติว่าอย่างคณะที่เราเรียนงานที่เราทำต่างๆ มันก็อาจจะยังเรียกว่า อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในมาตรฐานของเขา ซึ่ง มันก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเราเสียใจเราเฟลกับสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มีเท่าคนอื่น แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อโรสมองย้อนกลับไปอะค่ะ ทุกๆอย่างตั้งแต่เด็กๆเลย รู้สึกว่ามันเป็นพระพรที่พระเจ้าได้จัดเตรียมมาให้กับโรส แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ดูแลโรสอยู่ในทุกๆวัน แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีพระเจ้าก็ทำให้โรสได้เรียนรู้ แล้วก็ได้เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ โรสก็ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตโรสคือพระพรจากพระเจ้านะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ต่างๆที่ผ่านมาบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของโลก หรือว่าตรงกับทุกความคาดหวังของทุกๆคนนะคะ แต่โรสก็เชื่อว่าพระเจ้าได้มีแผนการที่ดีสำหรับโรส แล้วก็พระองค์ทรงรักโรสมากๆ ซึ่งความรักของพระเจ้าค่ะไม่ได้จำกัดอยู่ที่คนคนเดียว แต่พระเจ้าได้รักเราทุกๆคน พระเจ้าอยากให้เราได้รับความรอดค่ะ ก็เลยได้ส่งพระเยซูลงมาตายที่ไม้กางเขน ทำให้เราทุกๆคนนะคะ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์ เราจะได้รับความรอดในพระองค์ ในวันนี้ถ้ามีใครบางคนที่อาจจะยังสงสัยว่าความรักของพระเจ้าเป็นยังไง หรือว่าการเชื่อในพระองค์เป็นยังไงนะคะ เราก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้เข้ามาแล้วก็ได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าในแบบที่เราได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ และเราก็เชื่อว่าทั้งความรักจากครอบครัว แล้วก็ความรักจากในคริสตจักรทั้งพี่น้องในคริสตจักรอะค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รักคนอื่นได้มากขึ้น แล้วก็ได้เห็นว่าการรักคนอื่นในแบบของพระเจ้าอะค่ะเป็นยังไง ในวันนี้เองอะค่ะโรสก็อยากให้เรื่องราวของโรสเป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่ได้แชร์ถึงพระพรแล้วก็ความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของโรสแต่ว่าอยากบอกว่าเรื่องราวแบบนี้ค่ะก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกันเพราะว่าพระเจ้ามีความรักที่ไม่จำกัดสำหรับทุกๆคนจริงๆวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ